ไปบาดป้องกันกันดีเดียว อยู่ปะเนี่ยรอดอยู่ปะเนี่ยวะ
เยี่ยเยี่ยดีเยี่ยมาก
กูเห็นเลยอ่ะ
ถ้าลูกช้าอีกหน่อยก็นับเลยนะลูกนั้นอ่ะ
ใช่ครับใช่
ยังไม่นับเลย
ไม่นับเลยดีแล้ว
ไม่ แต่ว่ามีโค้ดกว่านี้สนุกกว่านี้
มัน แต่มันต่อยดีแล้ววันนี้ มันต่อยโคตรดีเลยบางวันนี้
มึงพูดชัดๆเนี่ยเขาฟังไม่รู้เรื่อง
มันต่อยโคตรดีครับบางวันนี้
อ๋อฟังรู้เรื่องแล้ว
ของแท้
เฮ้ยแตกตรงไหนเนี่ยเลือดเต็มตัวเลย
นึกว่าแตกเลือด
แตกตรงไหนเนี่ยเลือดเต็มตัวเลย
ไม่ใช่เลือดเมือน
ไอ้นู่น เหลือไอ้นู่นเป้
เลือด เลือดนี้ไม่ใช่เลือดเมือนเลือดเจริญสุข
ตั้งแต่ใจนี่เลือดแตก
นะเดี๋ยวน้ำนี้นะ
ยังตอนมวยยังม้วนแตกเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับอนุวัฒน์เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมเองเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
ครับ วันนี้ก็สนุกครับ
พูดถึงเกมบนเวทีหน่อย
แต่หมอน่าจะจับมันก็แตกเยอะแบบนี้เลยแต่หมอ
ฟาริน
ไม่นั่นเลย
ไอจังหวะที่
มึงเหมือน
กรรมการจับให้หมอดูแล้วจังหวะนั้น
อืม
เราเห็นว่าเขาขึ้นมา
เลือดเยอะมากครับ
เยอะเยอะมากเราคิดว่าเป็นไงตอนนั้น
แต่ คิดว่าจะเขาจะจับครับแต่เขาไม่จับครับ
หมอไม่มาครับวันนี้หมอไม่มาหมอไปธุระ หมอไปธุระครับวันนี้
ไม่ต้องเลี้ยงว่าหมอเขาเหยียบรอดอ่ะ
อ่าหมอเขาเย็บรอดครับวันนี้
ถ้าว่าเขาเหยียบไม่รอดเขาโอเคเขาจับเลย
แต่ว่า โดนหลายแผลอยู่
ดูดูครับวันนี้ว่าจะเย็บกี่เข็มจะเป็นสุข หมอก็ไม่เห็นวันนี้
สนุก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 เป็นเกมที่สนุก
เดิน ครับผมเดิน
ไม่เป็นไรครับวันนี้
โดยรวมวันนี้ครับ
ก็
วันนี้ต่อยดีที่สุดเลยวันนี้
ภูมิใจอยู่
ต่อยดีมาก เราไม่นึกว่ามันโอเค
เขาก็มาดีด้วยเขาแข็งแรง
เขาก็มาดี เราเรามวยเรามวยเรามีอายุแล้ว
แข็งแรง
ครับ
แต่ถ้าอีกสักทีก็ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบเก้า
ไอ้ยาเขาตัวเราดอกยาเขาตัวเรา
นะ ไอ้ก็ต่อมังที่เรามวยแก่แล้ว
ไอ้เขาตัว ใจใจไปเลยมัน
ขนาดเก๋ก็เรายังโตเพื่อนอยู่
อ่ะพูดถึงวันนี้ต่อยดีแล้วพูดถึงอ่าถ้าเกิดมีตรงไหนไม่ให้ต้องปรับปรุงอ่ะ
ก็
ก็ น่าจะถ้าเกิดว่าโดนถ้าเกิดว่าฟันฟันผิดที่หน่อยถ้าเกิดโดนคางน่าจะดี
เรื่อง
ก็
ไม่ครับมัน
ดีแล้วครับเดี๋ยวมันหยุดนานเดี๋ยวต่อยดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ร่างกายกลับมาเหมือนเดิม
ต่อยดีแล้ววันนี้ ไม่มีอะไรต้องติ
หยุดนานด้วยครับ
อ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จนะอยากขอโทษใครบ้างครับ
วันนี้ก็ชกกันสนุกครับก็ภูมิใจอยู่ครับอันนี้ก็ขอโทษทีมงานศิษย์หนุ่มน้อยสิงห์ปาตองด้วยครับที่เอาชนะชัยชนะไปกลับไม่ได้กลับไปไม่ได้ครับ
แต่ชนะไม่ว่าสนุกไว้ก่อน
อ่า
ไปหน้าก็น่าจะดีดีกว่าเดิมครับ
เอาใหม่นะ
ครับ
ครับผม